ถ้าไม่แก้กรรมจะตกนรกไหม อ้าวมา <coughs> ก็ได้อีกแง่มุมหนึ่งนะ สำหรับ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้ง ผู้ที่มาติดตามซีรีส์ของแก้กรรมเนี่ยมาตลอดนะก็จะเล่าไปเรื่อยๆได้หลายแง่หลายมุมนะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน สำนวนไทยนะว่าสวรรค์ในอกนรกในใจนะ ซึ่งก็หลวงพ่อก็เห็นว่าเออนี่มันเป็น ตัวค่อนข้างจะ สรุปเรื่อง สวรรค์เรื่องนรกเนี่ยได้อย่างชัดเจนใน ในในมุมมองของของพุทธศาสนานะ แต่เรื่องของของกรรมเนี่ยมัน มันเป็นมันเกิดอยู่ในจิตอ่ะอ่าซึ่ง <laughs> ใครรู้ว่ามันเกิดยังไงก็ไปดูแก้กรรมมาหลายหลายตอนที่เล่ามาเนี่ยนะเป็นเรื่องของ กรรมนั้นแหละเป็นเรื่องของการแก้กรรมนั้น ไอ้ตัวจิตเนี่ยจิตมโนวิญญาณเนี่ยถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราง่ายๆก็คือความคิดเนี่ยนะมันก็คือความคิดเนี่ย <coughs> เอาง่ายๆยังไม่ต้องไปแยกแยะอะไรเนี่ยเหมือนกับปริซึมอ่ะ <coughs> มันกับแสงอาทิตย์แสงแดดอะที่ยกตัวอย่างให้ อี พี ที่แล้วเนี่ย เราเห็นแสงแดดที่มันเป็นแสงจ้าๆอย่างนี้เนี่ยแสงแดดสีแดงสีอะไรบ้างเนี่ยธรรมดาแต่เมื่อไหร่ที่คุณเอาปริซึมหรือว่าเอาแท่งไอ้ ที่มันสะท้อนแสงออกมาได้เนี่ย คุณก็จะเห็นว่ามันมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีม่วงเป็นสีรุ้งเลยอ่ามีเจ็ดสีนี่คืออย่างน้อยนะนี่เฉดสีต่างๆอีกต่างหากนะ <coughs> มันแยกแยะได้เป็นหมื่นๆแสนสีเลยอ่าอันนี้สามารถจะจิตมันสามารถจะแยกได้มากขนาดนั้นเลย อันนั้นแหละคือ สิ่งที่มันสร้างกรรมให้กับเรา โดยเฉพาะหลายคนก็ยังสมัครใจตกนรกอยู่นะ <laughs> เออบางคนอ่ะไม่เป็นไม่แก้กรรมหรือว่ามีกรรมเนี่ย <coughs> คือเราเองเนี่ยคิดว่าเราเป็นคนคิดเออเราเป็นคนทำ ไอ้ตัวที่เราว่าเป็นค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 ิดคนทำเราก็เรียกว่าอัตตา อัตตาคือว่าความเป็นตัวของเราเป็นภาษาอังกฤษเรียกอีโก้ที่ว่ามัน <laughs> เป็นตัวเราอะไรพวกเนี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องของจิตจิตมันปรุงแต่งว่ามันเป็นเราเนี่ย หลายคนเนี่ยที่สมัครใจตกนรกใช่ไหม บางคนยังดื่มเหล้านะครับ ยังดื่มยังดื่มเหล้ายังสูบบุหรี่ยังไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้เที่ยวเตะเพลิดเพลินอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกนี้แหละตกตกนรกทั้งนั้นแหละ นะคือตกนรกยังไงตรงที่ว่าไอ้ตรงว่าดื่มเหล้าเนี่ย คุณต้องการความสุขไอ้เพลิดเพลินใน ในในจิตของคุณแต่ว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันมันร้อนนะ <laughs> มันร้อนมันเหมือนกับตกนรกเลยร่างกายของคุณเนี่ย แต่ว่าคุณเนี่ยได้รับความสุขอะสุขแบบกอไก่อะไม่ได้สุขแบบคอไข่ <laughs> คือแบบสุขแบบเออสุขแบบนั้นอะสุขแบบเดือดพล่านเนี่ยมันแบบตื่นเต้นอย่างนั้นอะนะไอ้พวกอย่างนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการตกนรก ส่วนการ